การเทรดนะครับคืออะไรหลายๆคนถาม การเทรดก็คือการที่เราเนี่ยซื้อขายจริงๆเนี่ยมันเรียกซื้อขายก็ได้นะซื้อต่ำเพื่อไปขายสูงเนื้อไหมครับซื้อในราคาต่ำอ่ะมันเหมือนแบบการเทรดเนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบก็คือพี่จะไปซื้อบ้านซื้อรถก็คือการเทรดนะซื้อนาฬิกาก็คือการเทรดถ้าพี่ซื้อบ้านในราคา1 ล้านแล้วพี่ขาย1,200,000แปลว่าพี่เทรดบ้านได้กำไรไงแปลว่าการเทรดเนี่ยมันก็คือซื้อขายแต่ว่ามันไม่ใช่บ้านไม่ใช่รถมันเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลอ่ะมันคือโลกในอนาคตที่มันอยู่ในอากาศอ่ะซึ่งจริงๆมันมีตั้งนานแล้วแต่ว่าคนไทยหรือว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมอย่างผมก็เพิ่งรู้จักไม่ได้นานมากประมาณสัก 3-4 ปีแต่เราเพิ่งเข้ามาวงการจริงๆก็ปีกว่าๆสิ่งสำคัญคือว่าเราจะต้องเทรดให้ได้กำไรก็คือเราต้องรู้ทิศทางว่ามันขึ้นหรือเปล่าเปรียบเทียบเสมือนว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าผมยกตัวอย่างหุ้น Facebook แล้วกันตอนนั้นนะหุ้น Facebook ย้อนหลัง10 ปีเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผม ก็ปี57เนาะผ่านมาแล้ว10 ปีนะตอนนั้นมันอยู่ที่62 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับตีเป็นเงินไทยนะเอาแบบคูณ34แล้วกันนะครับก็ตกนะครับ 2,108 บาทนะครับต่อ1หุ้นถ้าคุณจะซื้อไว้นะครับแสดงว่าวันนั้นถ้าคุณมีเงิน 10,000 บาทคุณก็ซื้อหุ้นได้ประมาณ 4.7 หุ้นก็ประมาณเกือบ5หุ้นแล้วกันนะเฉลี่ย พอระยะเวลาผ่านไปมันถูกทาง Facebook เนี่ยเติบโตขึ้นราคาปัจจุบันเนี่ยผมขึ้นให้ดู อยู่ที่430 ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับเปรียบเทียบราคาไทยคูณ34 บาท นะครับก็คือ 14,620 นะครับแปลว่าวันนี้นะครับจากเงิน 10,000 ของคุณเนี่ยนะครับคุณมีอยู่4หุ้น หุ้นละ 14,000 คูณ 4.7 ก็ประมาณ 69,298 บาทแสดงว่าวันนี้นะครับเงิน 10,000 บาทวันนั้นอ่ะ10 ปีที่แล้วคุณจะมีเงิน 69,000 บาทแล้วคนที่เขามอง Facebook ที่แบบไม่ธรรมดาเช่นฉันลงไปล้านหนึ่งวันนี้เขามี6 ล้านนะถ้าเขาลงไป10 ล้านวันนี้เขาก็มี69 ล้านเป็นการลงทุนก็คือการเทรดนั่นเองอันนี้คือหมายถึงว่าเทรดหุ้นของ Facebook ถูกไหมมันก็เลยนะครับขึ้นเพราะว่าคาดการณ์ว่า Facebook จะโตขึ้นในอนาคตอย่างเงี้ยครับแปลว่าถ้าเราทายผิดถ้าสมมติ Facebook ไม่โตขึ้นเนี่ยหรือเราวันนี้เราไม่ได้เล่น Facebook กันหุ้นก็ตกแค่นั้นเองสิ่งสำคัญคือวันนี้หุ้นอาจจะตกแล้วแต่ถ้าเราซื้อไว้ก่อนหน้ามันก็เลยทำให้เรากำไรแค่นั้นเองตอนนี้ผมเทรดเป็นค่าเงินค่าเงินมันก็จะเป็นการผันผวนของราคาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมครับแปลว่าถ้าเรากดขึ้นแล้วมันขึ้นพอดีในเวลาที่กำหนดเราได้ตังค์ทันทีเลยมันไม่ต้องรอแบบ10 ปีไงของผมมันเล่นสั้นของผมมันเป็นการเทรดแบบระยะสั้นคือ5 นาทีจบมันเลยสามารถทำเงินได้5 นาทีจบเสี่ยงก็คือใน5 นาทีเลยแต่การเสี่ยงนั้นก็คือเราต้องมีความรู้พื้นฐาน ให้แน่นก่อนเราจะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็ใช้เงินน้อยไปก่อนอันนี้คือเขาเรียกว่าการเทรดโอเคไหมก็คือซื้อขายนั่นเอง